Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผมแบ็คลิกกันอีกเช่นเคยนะแล้วเราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัพยุทธวิญญาจารย์และตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟไต้หวันนะผมก็จะมา spoil ว่าเลเวล60คุณจะได้อะไรบ้างจริงๆผมทำคลิปตั้งแต่เมื่อวานแหละแต่ผมไม่ไหวครับผมด่านแม่งโคตรยากเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟไต้หวันแล้วผมส่วนใหญ่เนี่ยผมไปทุ่มกับเซิร์ฟไทยมากกว่าทีนี้พลังวิญญาณผมก็เลยไม่ขึ้นเลย <laughs> จากที่คุณเห็นครับสิ่งที่คุณจะได้ก็คือเลเวล60ใช่ไหมผ่านด่าน 19-6 คุณได้กระดูกวิญญาณระดับ SP เป็นกระดูกวิญญาณระดับ rare เลยนะผมไม่ต้องสงสัยครับผมว่าเป็นของใครก็จะเป็นกระดูกวิญญาณนี่เป็นกระต่ายก็คือกระดูกวิญญาณของถังซานนะครับผมถังซานร่าง SSR เห็นไหมก็จะได้มาแบบฟรีๆเลยดังนั้นเนี่ยเราไปผ่านด่านกันเลยดีกว่าอ้อแล้วก็อีกอย่างนะครับผมจำได้ว่าถ้าเกิดว่าผ่านด่านไอตัวนี้เนี่ยคุณจะได้วงแหวนประมาณแสนปีด้วยของเสี่ยวอู่นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าผมได้ยินมาแบบนั้นก็เราไปดูกันเลยดีกว่านะไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า <laughs> ผมไม่รู้มันจะแบกได้หรือเปล่า เอาเป็นเร่ง turn เฮ้ยเร่ง turn ทั้งหมดนี่แหละปั๊บใส่โล่ไป แล้วก็เสียงปั๊บอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะทุกคนผมยังไม่ได้ซื้อไอ้การ์ดจอนะผมการ์ดจอนี้ไม่รองรับกับการอัดคลิปโอเคเรียบร้อยนะครับผมกว่าจะผ่าน <laughs> ใช้เวลาโคตรนานเลยอ่ะไม่เป็นไร ไม่ได้ใช้เวลานานหรอกคือพอดีผมจัดทีมผิดนะครับผมไม่รู้วิธีการเอาไอ้ทหารรับจ้างเข้าทีมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าบอกนะให้สู้อีกรอบหนึ่งอย่านะอย่านะ โอ้โหเป็น cutscene นี่เลยโอ้เป็นการ spoil ปะเนี่ย spoil ก็ช่างมันสำหรับใครที่ไม่อยากดู spoil ก็กดข้ามได้นะนี่ เฮ้ยภาพสวยนะขนาดเป็นอนิเมะเอ้ยเป็นเกมอ่ะ นี่ เอ้ยไม่ตก <coughs> เอาไง ไอเยี่ยวน่าฆ่าที่สุดเลย โอ้โหเก็บรายละเอียดมาดีอะ แต่ว่า dark มากเลยอะ เฮ้ย <coughs> โอ้โห เฮ้ยหัวเลยหน้า
红骨技能飞行，
ดูวิญญาณครับ
快走！
ยังไงยังไง
邪阵，
ตายปะเนี่ย
直接杀了他们！
เรียบร้อยอย่าบอกนะสู้กันอีกรอบเฮ้ยไม่ cutscene ยัง cutscene อยู่ เฮ้ยทำมาดี
有很多人想要杀我，
โอ้โหเก็บละเอียดดีเก็บรายละเอียดดีอ่ะ
那些人你又打不过，
ที่ตัดไปตอนอันนี้ด้วย
怎么办？
อ่านไม่ออกว่ะเขาพูดอะไรกันวะ เฮ้ยถ้าเป็นเซิร์ฟไทยก็น่าจะอ่านออกอยู่แหละนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นภาษาไทยไงอันนี้มันเป็นภาษาไต้หวันแม่ง
那就让他们先踏过我的尸体。
อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้เลย
小五，
ตายแล้วตายแล้วถังซานกูไอ้เหี้ยโดท่า
对不起。
เรียบร้อย มันเอาไอ้พวกนี้มันเอา เบื่อ ร้อยฮะ ถังซานกูตุยเย่อีกแล้ว จำได้ว่าไอตอนที่พี่ดูอนิเมะไอฉากนี้โอ้โห
这样一来，
โคตรปวดตับเลยอะทุกคน
就只剩下那只柔骨兔了。
เนี่ยมันกวนสตีนอย่างงี้
哥，
<laughs> เยี่ยนเนี่ย
我不会让你死，我要你
เรียบร้อยสังเวยเรียบร้อยมาดูว่าเราจะได้วงแหวนแสนปีของเสี่ยวอู่ด้วยไหมนะครับผมแต่เขาว่าได้วงแหวนแสนปีของเสี่ยวอู่ด้วยโอ้โหงูกิงกอง
活着。
<laughs> ไอ้เลื้อยมาเป็นงูกิงกองเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าต่อสู้อีกใช่ป่ะกดข้ามไปเลยก็แล้วกัน ปึ๊บ ผ่านเป็นหูเลน่า เฮ้ยวงแหวนแสนปีกูล่ะ อย่าบอกนะไม่ได้ โอเคผมไปหาข้อมูลมาดูแล้วนะครับผมว่าวงแหวนแสนปีได้ตอนไหนก็คือได้ตอนที่เราจบไอ้ด่านเยี่ยนในบทที่ 19-6 นั่นแหละแต่มันเป็นโหมดอีกยากแสดงว่าผมต้องขึ้นไปอีกอยู่ถึงที่ระดับเลเวล63นะดังนั้นผมก็ได้แค่กระดูกวิญญาณของเสี่ยวอู่ไปก่อนนะมาเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยดีกว่าเฮ้ยมันต้องขึ้นไอ้ SSR ไอ้
我自地狱
ใช่ป่ะร่างจักรพรรดิอ่ะ
归
เดี๋ยวลองดู ปั๊บ
玲珑投子，
อ่ะ
安红豆，
ขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นไหม
入骨相思，
ไม่ขึ้นนะครับผมขาดอีกด่านหนึ่งไอ้เหี้ย
知
เอาเป็นว่าไหนอะใส่อันนี้ก่อนใส่กระดูกวิญญาณก่อน นี่ครับผมใส่ตรงไหนอะ เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นอ๋อไม่ใช่ ใส่ตรงไหนวะอ๋อนี่ครับผมใส่ตรงนี้แขนซ้ายปึ๊บเรียบร้อย นี่ครับผม10,000 ปี ระ <laughs> ดับ SP ครับผมโอ้โหโคตรเท่อะทุกคนโอเคนี่ไงต้องผ่านอีก2ด่านดังนั้นเนี่ยจัดไปเลยครับผมขอข้ามไปตอนที่ผมผ่านเสร็จเลยก็แล้วกันนะโอเคแล้วครับผมตอนนี้ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูถังซานร่างจักรพรรดิดีกว่าเราก็จะขึ้นเป็น SSR แล้วนะนี่เลยก็ได้เศษถังซานมาแล้วแล้วก็ขึ้นเป็นเลเวลไม่ดิขึ้นเป็น SSR กันเรียบร้อยในที่สุดก็ขึ้นสักทีไปครับผม
玲珑投子，安红豆，
ปั๊บ 4ดาวแดง
入骨相思，
แล้วก็เป็น SSR เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหพลังอะไรต่างๆเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะ
知知。
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมลองใส่ทักษะดูนะว่ามันจะเปลี่ยนไหมเห็นไหมเปลี่ยนแล้วทักษะแต่ละอย่างเปลี่ยนจาก SR เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นหญ้าเงินคามแบบพันใช่ไหมตอนนี้เป็นแบบโดมอะโดมแบบใส่ศัตรูอะตุ้มนะครับผมแล้วก็สตัน ก็ <laughs> จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวในคลิปหน้ากันแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็พอแล้วคุณก็จะได้ร่างนี้แบบฟรีๆครับผมนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูไปนี่ครับผมโอ้โห ไหนโชว์แหวนสิโชว์แหวนก่อน ปั๊บ นะโคตรเท่นะครับผม วงแหวนกี่หมื่นวะเนี่ย80,000แน่เลยแดงเจ๋ขนาดนี้นี่โชว์อีกรอบโอ้โหท่าโคตรเท่ทุกคนเดี๋ยวเปิดให้ดูทุกท่าเลย อันนี้เป็นท่าแบบ เบ่งกล้ามตูด นี่มีท่าไอ้นั่นปะหอกอ่ะ ถ้าหอกมันยังไงวะ มันต้องมีเดี๋ยวเว้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ โอเค สรุปแล้วก็คือไม่เห็นหอกนะ เพราะว่าถังซานร่างค้อนเนี่ยก็ยังเห็นในค้อนอยู่เลย แสดงว่าไอ้ตัวนี้ก็ต้องรออัปเดต โอ้โห เสียดายอะทุกคน เนี่ย เสียดายมันไม่เห็นทักษะเนี่ย โชว์วิญญาณยุทธ แต่เราเข้าไปดูในตัวละครได้นะ เดี๋ยวกดให้ดู แบบเท่ๆเลย ไหนวะ นี่นี่นี่
铅华洗尽。
ปื้มนี่เลย ท่าเปิดตัวแบบใหม่ เออ นี่นี่นี่ท่านี้ ท่านี้ นี่ เป็นหอกปักลง นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ แต่มันไม่เห็นไง <laughs> ประเด็นคือมันไม่เห็นไง ไอ้หน้าล็อบบี้อ่ะ โอ้โห เอาเป็น skin นี้ดีกว่า อุตส่าห์แบบได้ skin มาทั้งที นี่โคตรหล่อเท่ครับผม ไหนโชว์วิญญาณยุทธดิ นี่ บึ๊บ อ่ะก็จะมีประมาณนี้นะ ผมขอทวนอีกรอบหนึ่งนั่นคือได้กระดูกวิญญาณระดับ SP นะครับผมเป็นของเสี่ยวอู แล้วก็ได้เป็นถังซานร่าง SSR นะ ก็ต้องผ่านด่านยากก่อน แต่ก็อยู่ในเลเวล 60 นั่นแหละ ก็ถือว่านับรวมกันเลยก็แล้วกันสำหรับคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะมารีวิวถังซานร่าง SSR ให้ดูสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกก็อย่าลืมเป็นร้าน PowerPay เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
พวกมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกแต่พี่น้องยัง still you're on my way fuck you bitch 1 2 3 4 กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง